ต่อนนี้ไปก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ทั้งภิกษุสมณเณรอุบาสกอุบาสิกา ฟังคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐาน แต่ว่าสำหรับวันนี้ ก็จะขอใช้เวลาในการพูดมากสักหน่อย เพราะว่าไม่ได้อยู่มาหลายวัน แล้วก็มีพระบวชใหม่เข้ามาด้วย แต่ว่าเวลาที่ขณะฟังพูดขอทุกท่านทำสมาธิไปในตัวการทำสมาธิไปในตัวนี้ขณะที่พูดไม่ได้หมายความว่าจะต้องภาวนา คือขณะที่ฟังเสียงพูดไม่ต้องภาวนา ถ้าได้สามารถจะทำได้ก็คือกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกตามสบาย แล้วคำภาวนาไม่ต้องใช้ สิ่งที่เราจะจัดเป็นสมาธิก็ได้มีการสองอย่างคือหนึ่ง การรู้ลมหายใจเข้าออก และรายการที่สองฟังเสียงได้ยินเสียงคำพูดทุกคำ แล้วก็จดจำถ้อยคำที่พูดอันนี้เป็นอาการของสมาธิ นอกจากสมาธิแล้วก็ใช้ปัญญาไปด้วยในด้านวิปัสสนาญาณ คือเมื่อฟังเสียงพูดแห่งใดอะไรควรจะคิดพิจารณาให้เข้าถึงจุดของความเป็นจริง เราก็คิดตามไปด้วยอย่างนี้เป็นวิปัสสนาญาณ สำหรับอันดับแรกก็จะขอแนะนำในวิธีปฏิบัติเสียก่อน วิธีปฏิบัตินี้ ความจริงพระของเรานี่ต้องแบ่งเป็นสองประเภท ถ้าทหารก็ถือว่าเป็นประเภทกกับประเภทขอ ฉะนั้นพระของเราบางส่วนที่มาจากที่อื่น จะมาบวชจะต้องได้มโนมยิทธิเสียก่อน แต่บางส่วนที่เป็นเจ้าของที่ก็ไม่มีกฎเกณฑ์เกณฑ์บังคับทั้งนี้เพราะว่าเป็นจำเป็นคนในภูมิในที่นี้ ยังไม่ได้มโนมยิทธิมา ฉะนั้นเมื่อท่านเข้ามาบวชแล้วทุกท่านก็คิดว่า จงอย่าบวชตามประเพณี ถ้าคิดว่าบวชตามประเพณีเนี่ยไม่บวชดีกว่าก็ไม่ตกนรก หรือว่าไม่จะตกนรกก็ตกเบากว่าการบวช เพราะว่าถือว่าบวชตามประเพณีเราไม่เคารพในพระธรรมวินัย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สำหรับพระที่เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา สิ่งที่จะต้องปฏิบัติจริงๆนั้นมีอยู่สามอย่าง คือหนึ่งอธิศีลสิกขา สองอธิจิตสิกขา สามอธิปัญญาสิกขา อาการสามอย่างนี้เข้าบทมาแต่แม้แม้แต่หนึ่งวินาทีแรก ก็ถือว่าจำจะต้องปฏิบัติ ถ้าปฏิบัติไม่ได้นั่นก็หมายความว่าการบวชเป็นการลงทุนซื้อนรก ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพระจัดว่าเป็นปูชนียบุคคล เป็นบุคคลที่ชาวบ้านเขาต้องไหว้เขาต้องบูชา เมื่อเราเป็นฆราวาสเราต้องไหว้พ่อไหว้แม่ไหว้ญาติผู้ใหญ่ แต่พอครองผ้ากาสาวพัดเข้าพ่อแม่มาไหว้เราญาติผู้ใหญ่มาไหว้เรา ฉะนั้นสิ่งที่เขาจะพึงไหว้คุณธรรมคนที่ยอมรับได้ก็คือศีลบริสุทธิ์ สำหรับเรื่องของศีลนี่พระวินัยก็มีการฟังกันทุกวัน แล้วก็ควรจะอ่านนวกวาทด้วยว่าพระวินัยมีสองร้อยสิกขาบท ที่เราถือว่าเรามีศีลสองร้อยสิกขาบทเนี่ยเรารู้หรือเปล่าว่าศีลสองร้อยสิกขาบทมีอะไรบ้าง ถ้าไม่รู้เราก็อาจจะขาดตัวที่สำคัญไปได้ ถ้าเราไม่รู้ศีลก็ตรงความว่าเราเป็นคนไม่มีศีล เมื่อถ้าไม่มีศีลที่ไปก็คือนรก นรกที่จะไปก็คืออเวจีมหานรก ฉะนั้นบรรดาพระที่บวชใหม่ก็ดีบวชเก่าก็ดี บวชเก่าก็ไม่แน่นักสำหรับเก่าลายครามก็มีราคาดี ถ้าเก่าชามกะลายิ่งเก่ายิ่งไม่ดียิ่งเลว ยังขอทุกท่านที่บวชเข้ามาแล้วจงอย่าประมาทในกิจที่เราจะพึงทำ หนึ่งศีลจะต้องบริสุทธิ์อยู่ทุกสิกขาบท ที่รายการที่สองจะต้องทรงจิตเป็นสมาธิโดยเฉพาะอย่างยิ่งในที่นี้ก็คือมโนมยิทธิต้องฝึกให้ได้ ถ้าหากว่าสามเดือนไม่ได้ถึงการออกพรรษา ก็หมายความว่าการบวชของท่านคราวนี้มีทางเดียวคือบรรทุกนรกกลับบ้าน เพราะว่าคนอื่นเข้ามากันสองสามวันเขาทำกันได้ แต่ว่าถ้าคนท้องที่ทำไม่ได้ก็แสดงว่ากำลังใจของเรายังเข้าไม่ถึงความดีในพระพุทธศาสนา การบวชสิ่งที่ได้รับก็เป็นโทษอย่างเดียว สามอธิปัญญาสิกขา จะต้องใช้ปัญญาพิจารณาตามความเป็นจริง ของขันธ์ห้าและทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่ยอมหมายความว่าจะไม่ทำจิตทวนกระแสของความเป็นจริง พระที่จะมีความบริสุทธิ์ได้ก็เพราะเหตุนี้ ต่อนนี้ไปวิธีปฏิบัติง่ายๆเบื้องต้น ที่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนท่านมาปฏิบัติกัน โดยมากมโนมยิทธิเขาปฏิบัติกันวันเดียวก็ได้ที่มาปฏิบัติวันเดียวได้เพราะอะไรเพราะหนึ่งต้องมีอารมณ์ดี ว่าก่อนที่จะมาเนี่ยไม่ไม่ได้ตั้งใจเอาทิฏฐิมานะมาด้วย ที่มาถึงมาฝึกกันไม่ได้สองสามคราวไม่ได้นี่แสดงว่าแบกเอาทิฏฐิมานะมาด้วย เดิมทีฉันทำอย่างนี้เนี่ยอาจารย์โน้นสอนอย่างนั้นอาจารย์นั้นสอนอย่างนี้ แล้วก็มาสอนฉันอย่างนี้ฉันปฏิบัติไม่ได้ฉันไม่เอาฉันไม่ชอบใจไม่น้อมตาม นี่ก็แสดงว่าเป็นคนที่มีทิฏฐิมานะเป็นกิเลสตัวที่หยาบที่สุด ที่สามารถจะนำเราลงอารมณ์อบายภูมิได้การศึกษาพระกรรมฐาน ในพระพุทธศาสนา มีสี่แบบคือสุภาวิปัสสโกเตวิโชชลปิญโยปฏิสัมภิทัปปโต แบบใดแบบหนึ่งก็มีความสำคัญเหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่เราให้ฝึกมโนยิทธิก็จะได้เปลื้องความสงสัย ว่าที่พระพุทธเจ้าตรัสว่านรกมีจริงเปรตมีจริงอสุรกายมีจริงสวรรค์มีจริงพรหมมีจริงนิพพานมีจริง นั่นอาจจะมีจริงตามนั้นไหมที่เราต้องการกันเพียงเท่านี้ ต้องการความเชื่อมั่นในพระพุทธศาสนาให้เห็นว่าที่พระพุทธเจ้าสอนมาเป็นของจริงทุกอย่าง ในเมื่อเราได้มโนยิทธิแล้วก็อย่าเพิ่งทะนงตนว่าเป็นคนดี พอได้แล้วก็ถือว่าเราดีแล้วเราวิเศษแล้วนั่นเป็นตัวมานะการถือตัวถือตน เอาอารมณ์ความรู้สึกอย่างนี้เป็นอารมณ์ของสัตว์ในอบายภูมิ ที่ว่าอย่างนี้ก็เพราะว่าถ้ามีอารมณ์อย่างนั้นตายแล้วก็ตกนรกแน่นอน ฉะนั้นการที่ได้มโนยิทธิแล้วเราก็ต้องพิสูจน์ตัวเอง ว่าคนที่จะไปสวรรค์ได้เขาไปด้วยอาการยังไง ที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงตรัสว่าคนที่อยากอยู่ในสวรรค์ได้จริงๆก็คือมีอารมณ์ไม่น้อยกว่าอุปจารสมาธิที่เราพูดกันถึงกรรมฐาน คนที่จะเป็นพรหมอยู่ที่พรหมได้จริงๆก็ต้องมีอารมณ์ไม่น้อยกว่าฌานโลกี นี่คนที่จะอยู่ที่ฌานได้จริงๆต้องตัดกิเลสทั้งหมดคือสังโยชน์สิบประการตัดหมด ก็มานั่งพิจารณากันตรงนี้อันหนึ่ง ตอนนี้เวลาที่เราได้มโนยิทธิแล้วได้หรือไม่ได้นะก็ต้องปฏิบัติ เพราะว่าสำหรับสุขาวิปัสสโก พระอรหันต์ชุดนี้ไม่สามารถจะเห็นผีเห็นเทวดาได้แต่ต้องตัดสังโยชน์ได้สิบประการเหมือนกัน เตวิโชกับชลาภิโยบวกกันที่เราสอนกันอยู่นี่ ถ้าได้ทางนี้แล้วถ้าไม่สามารถตัดกิเลสเราตายแล้วเราก็ลงนรก ไม่ใช่ว่ามโนวิธิจะช่วยคนให้ไปอยู่ในสวรรค์ช่วยกันช่วยคนให้อยู่ในพรหมช่วยคนให้อยู่ในนิพพานได้ ถ้าบุคคลที่ได้มโนยิทธิแล้วไม่สามารถตัดกิเลสที่มีอยู่ในจิต อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ วิธีปฏิบัติแบบง่ายๆในอันดับแรกที่จะได้มโนมยิทธิ อันดับแรกขอให้ทุกคน ทั้งพระทั้งเณรอุบาสกอุบาสิกา คำว่าแรกในที่นี้ก็หมายความว่าทั้งแรกและทั้งจนจบ ก่อนจะปฏิบัติเมื่อยังไม่ได้ก็ทำเหมือนกัน ปฏิบัติได้แล้วก็ต้องทำให้ทรงอยู่เหมือนกัน นั่นก็คืออารมณ์จิตของเราถอนจากมานะทิฏฐิ รู้จักจริยาในการที่จะประพฤติปฏิบัติในกลุ่มชนที่เราเข้าถึง และก็เป็นคนมีใจดี อารมณ์จิตของเราทุกเวลาทุกวินาที จะต้องมีความรู้สึกอยู่เสมอ คือเราจะมีใจแช่มชื่นมีอารมณ์ชื่นบาน ไม่ประกาศตนเป็นศัตรูกับใครไม่มีความรู้สึกว่าใครเป็นศัตรูของเรา แต่เขาจะคิดเป็นศัตรูของของเรานั่นเป็นเรื่องของเขา เราไม่คิดเป็นศัตรูของเขา เราคิดว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดีที่บวชมาในโลกนี้ ทั้งหมด เป็นมิตรที่ดีสำหรับเรา มีความรู้สึกอย่างนี้ต้องมีกับบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งสี่อย่าง ที่เรียกว่าทั้งสี่คือภิกษุสมณเณรอุบาสกอุบาสิกา ต้องทรงอารมณ์อย่างนี้เป็นปกติ ในเมื่อจิตของเราคิดว่าเราเป็นมิตรกับคนอื่นอยู่ตลอดเวลาเห็นคนในสัตว์ถือว่าเป็นมิตรที่ดี อารมณ์ใจของเราก็จะแช่มชื่นที่ท่านเรียกว่าเมตตา ถ้าอารมณ์อย่างนี้มีอยู่ ศีลของท่านก็เริ่มบริสุทธิ์ และรายการที่สอง จิตอีกอันดับหนึ่งอีกดวงหนึ่งจะต้องคิดอยู่เสมอ ด้วยความจริงใจ ว่าคนในสัตว์ก็ดีในโลกนี้ถือว่าทุกคนรักสุขเกลียดทุกข์เหมือนกันหมด คนและสัตว์ก็มีสภาพเหมือนกัน ฉะนั้นอารมณ์ใจในยามปกติของเรา นอกจากว่าเราจะคิดว่าเราไม่เป็นศัตรูกับเขา เราก็ยังมีอารมณ์คิดอีกอันหนึ่ง นั่นคือว่าต้องการจะสงเคราะห์จะช่วยเหลือจะเกื้อกูล ให้ผู้ที่มีความทุกข์ทั้งหมดมีความสุขตามกำลังใจที่เราจะทำได้ นักเจริญพระกรรมฐานและท่านที่เข้าถึงพุทธศาสนา จะต้องมีอารมณ์ใจอย่างนี้เป็นปกติ และก็ประการที่สาม เราจะไม่มีอารมณ์อิจฉาริษยาใคร เราจะมีจิตอ่อนโยนคือพลอยยินดีในเมื่อความดีที่บุคคลอื่นทำแล้ว และก็ดูว่าเขาทำยังไงมันจึงดี และเก็บเอาวิธีการปฏิบัติเพื่อการเข้าถึงความดีอันนั้นมาประพฤติปฏิบัติ นี่เป็นอีกอารมณ์หนึ่งสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทที่จะพึงปฏิบัติ และข้อที่สี่องค์สมเด็จพระมหามุนี ทรงตรัสว่าเราจะมีอารมณ์วางเฉย ในเมื่อเหตุที่มันเกิดจากโลกธรรมดา นั่นคือได้ลาภมาเราก็เฉยในลาภไม่ยินดีมันเกินไป ลาภเสื่อมไปหมดไปแล้วก็ไม่เสียใจถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ได้ยศถาบรรดาศักดิ์เข้ามาเราก็ไม่ยินดีในยศ เพราะยศเป็นของไม่แน่นอน เมื่อยศสลายตัวไปเราก็ไม่ยินดีเราก็ไม่เสียใจไม่เดือดร้อน ถือว่ามียศหรือไม่มียศมันก็คือต้องกินข้าวทุกวันเหมือนกัน มีความแก่เป็นปกติเหมือนกันมีการป่วยไข้ไม่สบายเหมือนกันตายเหมือนกันไม่มีประโยชน์ ยศไม่มีความหมายสำหรับเรา ที่หากว่าเรารับคำนินทา จากชาวบ้านก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่านัตถิโลเกอนินทิโตคนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลก ใครเขานินทาว่าร้ายเราก็ดูตัวเรา เรารับการสรรเสริญเราก็ไม่หนักใจ ไม่ดีใจไม่เหลืองไม่ตามคำเขาพูด เอาจิตเข้ามาจับเหตุจับผล ว่าเขานินทาว่าเราเลวเราเลวตามคำเขาพูดหรือเปล่า เขาสรรเสริญเราว่าดีเราดีตามคำเขาพูดหรือเปล่าไอ้การดีและเลวเนี่ยมันเป็นมันดีเพราะปากเขาหรือว่าเลวเพราะปากเขา ความจริงดีหรือเลวนี่มันเป็นเรื่องที่เราประพฤติปฏิบัติเอง เราทำดีแล้วก็ได้เราก็เป็นคนดี เราทำเลวเราก็เป็นคนเลว ถ้าเราเลวอยู่เขาสรรเสริญว่าดีมันจะดีไปตามปากเขาพูดไม่ได้ ถ้าเราดีอยู่เขานินทาเราว่าเลวมันก็เลวไม่ได้เหมือนกัน ฉะนั้นรวมความว่าเราก็ไม่สนใจทั้งคำนินทาและสรรเสริญ ใครเขานินทาก็ปล่อยเขาเป็นเรื่องของเขา เขาสรรเสริญก็เป็นเรื่องของเขาเราไม่สนใจทั้งสองอย่าง สิ่งที่เราระมัดระวังก็คือศีลของเราบริสุทธิ์หรือเปล่า จิตของเราทรงสมาธิดีหรือเปล่า จิตของเรายึดเราวิปัสสนาญาณตัดทั้งหมดได้หรือเปล่า อีกอันหนึ่งที่จิตใจของบรรดาพระพุทธบริษัทจะต้องวางเฉย นั่นก็คือสุขและทุกข์ที่เกิดจากโลกีวิสัย ไอ้สุขตัวนี้เราได้สิ่งที่ชอบใจได้ยินเสียงที่ชอบใจคือสุข สิ่งที่เราไม่ชอบใจได้มาเสียงที่เราไม่ชอบใจเราได้ยินมันเป็นทุกข์ ทั้งสองอย่างนี้เราก็โยนทิ้งไป ขึ้นที่ว่าโลกีวิสัยไม่เห็นว่ามีอะไรจะเป็นความสุขเป็นความทุกข์ ทุกข์และสุขก็เป็นเรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของเรา อาการอย่างนี้จะมาจากชาวบ้านหรือเกิดกับขันธ์ห้าก็ช่างมันระวางเฉยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา มีนักปฏิบัติที่จะให้ได้ดีจริงๆนะเริ่มต้นเขาทำกันอย่างนี้ ต้องทำใจแบบนี้แล้วไม่ได้ทำแต่ตอนต้น ตอนต้นอารมณ์มันจะเป็นศัตรูกันต่อสู้กันบ้างคือความชั่วที่เราสิงมานานเราคบมานานเราปฏิบัติมานาน มันมันจะมาคล้ายๆกับความรู้สึกอย่างนี้นั่นเป็นความชั่วเดิม ที่มันฝังใจเรามานานแล้ว แต่ว่าเวลานี้เราประกาศตัวเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว เราก็จะต้องไม่ยอมให้ความชั่วประเภทนี้เป็นเจ้านายหัวใจเรา แต่ความรู้สึกคัดค้านในการอย่างนี้มาเมื่อไร ต้องประณามใจของเราทันทีว่าเราชั่วเกินไปสำหรับบุคคลที่อยู่ในเขตพระพุทธศาสนา นี่เป็นอารมณ์ที่บรรดาท่านพุทธบริษัทที่ต้องพึงปฏิบัติมันยังเป็นส่วนย่อยนะ ถ้าทำใจทำใจเป็นปกติอย่างนี้เป็นปกติเรื่องมันก็ไม่มีความทุกข์มันก็ไม่มี นี่คำว่าพระกรรมฐานที่ท่านปฏิบัติมันก็ดีตลอดเวลา ท่านที่ได้มโนวิธิแล้วคำว่ามัวหมองก็อารมณ์มันจะไม่มี อารมณ์มันจะแจ่มใสอยู่ตลอด นี่เป็นจิตเบื้องต้น เมื่อเรามีอารมณ์จิตอย่างนี้เป็นปกติจิตใจของทุกคนจะมีแต่ความแช่มชื่นมีแต่ความสุขสันต์หรรษา เมื่ออารมณ์ใจเยือกเย็นการเจริญพระกรรมฐานเราต้องการตัวนี้ เมื่ออารมณ์ใจของท่านเยือกเย็นแล้วการฝึกมโนยิทธิมันเป็นของง่ายและยากก็ง่ายมาก เขาสอนให้เราภาวนาว่านะมะพะทะ คำภาวนานี้จงอย่ามาใช้แต่เฉพาะในเวลาสงัด ถ้าเดินไปเดินมาทำอะไรอยู่จิตคิดถึงได้ความดีบ้าง วางอารมณ์ที่เราคิดแต่นั่งเราก็ภาวนาบ้างตามสบาย ทำใจให้เป็นสุขภาวนาบ้างพิจารณาบ้างไปตามเรื่องไม่เลือกเวลา จิตของเราก็อย่าทรงอยู่เฉพาะในด้านของความดีอย่างเดียว นี่การปฏิบัติเพื่อมโนยิทธิก็เป็นของไม่ยาก ทำไปเดี๋ยวเดียวเพียงแค่สิบนาทีมันก็ได้ ไม่ต้องทำกันมาก อย่างที่พลเอกพลทองสุวรรณทัต แกฝึกได้แล้วก็ได้จับคนมาฝึก ส่วนใหญ่ไม่เกินสิบนาทีก็ได้กันให้มีอารมณ์แจ่มใส ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเขาไม่มีอารมณ์ฝืน ก็มีสตรีคนหนึ่งเป็นเมียนายทหารเขาไปเจอเชียงใหม่ แกบอกแกทำอย่างอื่นมายี่สิบปีไม่เห็นอะไรนี่ก็ทำมาแล้วหลายแบบบางคนเลยที่บอกเคยทำอย่างอื่นมาแล้วแล้วทำอย่างนี้ยากเพราะอารมณ์มันแย่งกัน ก็เพราะว่าตัวจิตความเลวของจิตมันมีอยู่ ถ้าเราเป็นคนดีที่อย่าง เขาสอนอย่างไหนเราทำอย่างนั้น จะเหมือนกับการกินอาหาร เราเคยกินข้าวเจ้าถ้าไปในแดนที่เขากินข้าวเหนียวมันมีแต่ข้าวเหนียวเราก็กินข้าวเหนียว เราเคยกินข้าวสวยเป็นปกติเขาเลี้ยงข้าวต้มเราก็กินข้าวต้มมันก็หมดเรื่อง เขามีเรากินข้าวเจ้าเขามีข้าวเหนียวเราจะหาข้าวเจ้ามันก็เลยอดตาย เราเคยกินข้าวสวยเขาเลี้ยงข้าวต้มเราจะไปหาข้าวสวยก็ไม่มีมันก็อดตาย นั่นเป็นความเลวของจิตกินเข้าไปเถอะอะไรก็ตามมันก็อิ่มทั้งนั้น ข้อนี้มีประมาณชั้นใดคนที่เจริญกรรมฐานแบบอื่นมาแล้วก็เช่นเดียวกัน มีเราเมียนายทหารที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อเร็วๆนี้ เธอมาบอกว่าปฏิบัติมายี่สิบปีกว่าหลายอาจารย์ไม่ได้ ก็เลยให้พลเอกทวนทองโสนทัศน์เป็นคนฝึก ฝึกใช้เวลาประมาณสิบนาที ครูก็เข้าแนะพอเข้าแนะเธอก็จับพระจุลามณีได้ทันที พอถึงพระจุลามณีบอกว่ามืด พลเอกทวนทองโสนทัศน์ก็บอกว่าให้นึกถึงขอบารมีพระพุทธเจ้าช่วย เพียงเท่านี้นั่นแหละ ในจุลามณีเจดีย์สถานสว่างไสวเหมือนกลางวัน เธอสามารถบรรยายลวดลายต่างๆมาได้ทั้งหมด และถูกต้องตามความเป็นจริง ท่านได้ไปจุดต่างๆก็บอกว่าได้ตรงจุด ในที่สุดขึ้นถึงพระนิพพาน พอขึ้นถึงพระนิพพานเธอก็บอกว่ามัวไปสักนิดแล้วไม่สว่างเท่าพระจุลามณี อาจารย์ผู้ฝึกจึงให้ตัดขันธ์ห้าขอบารมีพระพุทธเจ้าแล้วก็ตัดขันธ์ห้าคิดว่าโลกีวิสัยไม่ใช่สมบัติของเรา ร่างกายจะตายก็ช่างเวลานี้เราออกมาจากร่างกายแล้ว มนุษย์โลกเป็นที่รังเกียจของเราเทวโลกและพรหมโลกไม่ไม่ใช่แดนความหมาย เราต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพาน เวลานี้พ่อจะตายแม่จะตายผัวจะตายเมียจะตายลูกจะตายร่างกายของเราจะพังเราไม่ต้องการ เราต้องการคืออารมณ์พระนิพพานอย่างเดียวเพียงเท่านี้อารมณ์เธอก็แจ่มใส ในที่สุดเธอปลื้มใจถึงกับสะอื้นออกมานี่เห็นไหม การทำถูกทำดีนั้นมันเป็นอย่างนี้ แต่ท่านที่ทำไม่ได้นะครับแสดงว่ากำลังใจของท่านมันคบความเลวมากกว่าความดี แต่ว่าต่อจากนี้ไปก็เวลามันจะหมดขอเตือนกันไว้นะว่านักปฏิบัติ อย่าตั้งแง่อย่าตั้งมุมในเรื่องสงสัย สร้างกำลังใจให้มันบริสุทธิ์สำหรับพระเณรที่ฝึกไม่ค่อยได้เพราะศีลไม่บริสุทธิ์ ศีลไม่บริสุทธิ์แค่อย่างเดียวไม่มีทางจะได้อะไรเลย ถ้าศีลไม่บริสุทธิ์จริงๆแต่ศีลอยู่ในสภาพของพระเณรก็ลงอเวจีมหานรก เพราะอะไรพระเณรมีสิกขาบทมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระมีสองร้อยยี่สิบเจ็ดสิกขาบท บางทีเราบวชขึ้นมาแล้วก็บอกว่าฉันมีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดสิกขาบท แต่ถามว่าสองร้อยยี่สิบเจ็ดสิกขาบทมีอะไรบ้างไม่รู้อย่างนี้จะเป็นพระเป็นเณรกันได้ยังไง ฉะนั้นขอทุกท่านที่บวชเข้ามาแล้วก็อย่าเพิ่งสักแต่ว่าบวช สนใจในวินัยที่รับฟัง และสนใจในการศึกษาหาตำราตำรามาดูว่าศีลของเรามันมีเท่าไหร่มีอะไรบ้าง ตอนนี้ไปก็ขอทุกท่านพยายามตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น เวลาภาวนานะทำจิตเบาๆสบายๆอย่าเกร็งจนเกินไป เพราะการฝึกแบบนี้อาการขึ้นขึ้นโดยอาการของอุปจารสมาธิ แต่ว่าพอจิตจะเคลื่อนไปถึงพระจุลามณีตัวนี้เป็นฌานสมาบัติ ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทพยายามรวบรวมกำลังใจ ตัดสินใจว่าที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า กล่าวว่าขันธ์ห้าคือร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราเพราะมันแก่ไปทุกวันมันป่วยแล้วมันก็ต้องตาย มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราแน่จิตเราไม่ยึดมนุษย์ จิตเราไม่ยึดสวรรค์ จิตเราไม่ยึดพรหมโลกจิตเรายึดพระพุทธเจ้าและพระนิพพานเป็นอารมณ์ ขอบารมีพระองค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า โปรดสงเคราะห์ให้จิตใจพระพุทธเจ้ามีอารมณ์แจ่มใสบริสุทธิ์ เพื่อทำจิตกิจสำคัญคือละอัตภาพไปแล้วเมื่อไรไปนิพพานเมื่อนั้น หลังจากนั้นไปก็ขอให้ทุกท่านภาวนาวันนะมะพะทะ วิธีภาวนาจะแบบไหนสบายทำตามนั้น แต่ท่านผู้ใหม่ก็ลองดูอย่างนี้เวลาใจเข้านึกว่านะมะ เวลาใจออกนึกว่าพะทะทำใจสบายๆเวลาครูผู้สอนเข้าไปแนะนำท่านตอนนั้นท่านก็ทิ้งคำภาวนาเสียทำใจเฉยๆหยุดภาวนา ทำจิตให้เป็นสุขคอยฟังคำแนะนำของครูผู้สอน และอย่าใช้กำลังจิตให้มันแน่นเกินไปทำจิตเป็นสุขเบาๆถ้าอารมณ์ของทุกท่านไม่ฝืนแบบนี้วันนี้ก็ได้ที่ท่านยังไม่ได้นะ สำหรับท่านที่ได้แล้วก็ไปตามวิทยาศัยจุดแรกที่ไปก็คือพระจุฬามณีเจดีย์สถาน จุดที่สองที่ไปก็คือนิพพานถ้าตั้งใจตัดขันธ์ห้าให้สิ้นซาก วันนี้ความจริงจะพูดเรื่องสังโยชน์สิบประการเวลาก็หมด เป็นว่าต่อจากนี้ไปพระบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคต พยายามตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัย จนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกเวลาว่าครูแนะนำที่จะเข้าไปแนะนำท่าน หรือได้ยินเสียงกรี๊ดอย่าเพิ่งลืมตานะ หลับตาภาวนาไว้ก่อน เมื่อผู้แนะนำไปสอนก็น้อมใจไปตามนั้นเขาเริ่มทำได้